ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงการ์นาโชเจ็บหัวเข่าถอนทัพฟ้าขาวนะ โดยอาเรอันโดการ์นาโชถอนตัวจากทางด้านของทีมชาติอาร์เจนตินา โดยนักเตะนั้นมีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าในครั้งนี้ โดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าปีกวัย 10 ปีรายนี้ มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณหัวเข่านะฮะ และหลังจากที่ปรึกษากับทางด้านของแมนยู รวมถึงทีมแพทย์จากทัพฟ้าขาวแล้ว ทุกฝ่ายลงความเห็นให้นักเตะอยู่รักษาที่ประเทศอังกฤษต่อไป โดยฝั่งทางด้านของอาเจนออกแถลงการยืนยันไม่ใช่ในเรื่องนี้ทำให้ลีโอเนล สกาโรนีเทรนเนอร์ใหญ่ของทีมได้เรียกตัวฟาคุนโด บัวนาดอสเต้มาทำหน้าที่แทนในครั้งนี้ทางด้านของการ์นาโชจะเข้ารับการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยทีมแพทย์ของปีศาจแดงกันอีกครั้ง เพื่อจะกำหนดนะฮะแนวทางการรักษาอย่างเหมาะสม ซึ่งเกมต่อไปของผีแดงเนี่ยจะรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 10 ตุลาคมที่ถึงนี้ สำหรับทางด้านของอาเจนกำลังจะลงสนามในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปะทะกับทางด้านของเวเนซุเอลาและก็โบลิเวีย โดยตอนนี้มีทั้งหมด 18 แต้มจากทั้งหมด 8 นัดในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้หรือว่าจะอยู่ช่วยแมนยูนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มาซาราอุยเจ็บถอนทีมโมร็อกโกนะ โดยนุแจมาซาราอีนะครับผมถอนตัวจากทางทีมชาติโมร็อกโกด้วยการยืนยันเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยแบ็คขวาในวัย 26 ปีรายนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งทางด้านของแมนเชสเตอร์เองก็บุกเสมออาร์เซนอลวิลล่าแบบที่ไม่ได้มีสกอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามมาซาราอุยก็โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งแรกนะฮะ โดยทางด้านของอีริก เทนฮากเทรนเนอร์นายใหญ่ได้ส่งวิกเตอร์ ลินเดเลิฟลงสนามแทนล่าสุดนั้นแอตราสไรออนนะฮะยืนยันเลยนะว่ามาซาราอุยเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนในเกมลีกนัดล่าสุดส่งผลให้นักเตะนั้นแจ้งถอนตัวจากทางทีมชาติและก็จะอยู่รักษาอาการบาดเจ็บกับปีศาจแดงต่อไป ซึ่งบาริชเรตากรีเทรนเนอร์ของทีมชาติโมร็อกโกต้องเรียกนะฮะยูโซฟเบนรามารีมาทำหน้าที่แทนในครั้งนี้ ส่วนกรณีของมาซาราอุยนั้นต้องรอให้แมนยูเนี่ยทำการประเมินอย่างละเอียดกันอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลเสียหายมากน้อยเพียงใด โดยที่เกมต่อไปทัพปีศาจแดงเตรียมที่จะปะทะกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เทนฮากลาพักร้อนชั่วคราวมั่นใจไม่ถูกปลดนะ โดยงานนี้ทางด้านของเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูได้ลาพักร้อนช่วงสั้นๆนะฮะช่วงเบรกทีมชาติหลังมั่นใจจะไม่ถูกปลดจากตำแหน่งในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยเทนฮากเนี่ยยังคงเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องหลังผลงานของแมนยูในฤดูกาลนี้น่าผิดหวังนะฮะเก็บได้เพียงแค่ 8 แต้มจากทั้งหมด 7 นัดแรกในลีกซึ่งก็ทำสถิติแย่ที่สุดของทีมขึ้นใหม่กันอีกครั้งในครั้งนี้โดยในวันอังคารนี้เซอร์จิมแรดคลิฟและก็โจเอลเกรลเซอร์นะฮะเจ้าของร่วมจะเข้าประชุมกับเหล่าบรรดาผู้บริหารที่สำนักงานใหญ่ในลอนดอนซึ่งเป็นการพบปะกันพูดคุยกันประจำทุกเดือนอยู่แล้วและก็ไม่ได้เจาะจงเพื่อจะหารือนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮาก ในขณะที่เทเลกราฟสื่อในอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าเทนฮากเนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่าตนเองนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากบอร์ดบริหารและก็ได้ขอลาตัวพักร้อนในช่วงเวลาสั้นๆชั่วคราวในช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้ขณะที่นักเตะชุดใหญ่ของทีมไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชาติที่ได้รับอนุญาตให้พักเช่นกันก่อนที่จะกลับมาเพื่อจะเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อจะลงสนามนัดต่อไปที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแม้ว่าถึงเวลาต้องไปก็ตามทีเหตุผลที่แมนยูยังไม่เชือดเทนฮากในวันนี้เป็นเพราะอะไรกันนะโดยงานนี้วันพิพากษาแมนยูเอริกเทนฮากวันไหนกันแน่ในงานนี้รายงานข่าวได้กล่าวว่าวันอังคารที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าที่บริหารของสโมสรฟุตบอลแมนยูมีนัดประชุมใหญ่กันที่ลอนดอนเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องปลดของเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งและก็แต่งตั้งโทมัสทูเคิลที่ยังว่างงานอยู่เข้ามาเสียบแทนที่ในครั้งนี้ จะพูดไปอันหนึ่งต้นตอข่าวนี้ก็มาจากหน้าของสื่อท้องถิ่นอย่าง MEN หรือว่า Manchester Evening News ที่เชื่อถือได้ในครั้งนี้บ้างและก็เชื่อถือไม่ได้บ้างในครั้งนี้ซึ่งในฐานะเด็กผีคนหนึ่งมองได้เลยนะว่าเทนฮากคงจะช่วยกระชากปีศาจแดงกลับมาจากป่าช้าไม่ไหวแล้วแม้2เกมล่าสุดทีมของเขาจะไม่แพ้ก็ตามแต่รูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นและก็ภาษากายของผู้เล่นมันย่ำแย่ไปหมดแล้วในเวลานี้กุนซือชาวดัชเองผู้นี้ควรจะถูกปลดออกจากตำแหน่งเฉพาะอย่างในช่วงเวลานี้ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเว้นวรรคให้กับทางทีมชาติพอดิบพอดีเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับผู้จัดการทีมคนใหม่ในการเริ่มงานเตรียมตัวทำความรู้จักกับลูกทีมและก็ฝึกซ้อมไม่ใช่การเริ่มงานแบบกระทันหันส่วนเรื่องเงินชดเชยค่าสัญญากับเอริกเทนฮากประมาณ 17 ล้านปอนด์อย่าไปเสียดายเพราะถ้ามัวแต่เสียดายแล้วไม่ยอมปลดพางจะปล่อยให้วางตูดอยู่บนเก้าอี้กุนซือกับการยืนจัดจำคำอยู่ข้างสนามต่อไปสถานการณ์ของแมนยูอาจจะตกต่ำดำดิ่งลงเหวจนเกิดความเสียหายมากกว่า 7 ล้านปอนด์อีกในครั้งนี้ก็เป็นได้ขอบอกเลยนะฉะนั้นเรื่องเงินชดเชยจึงไม่ใช่เหตุผลสำคัญที่จะช่วยคุณพี่เขาให้สามารถได้อยู่ต่อได้ อย่างไรก็ตามผมเชื่อและก็ดันเชื่อนะว่าเทนฮากจะยังคงรอดพ้นจากคมเขี้ยวหมาป่าและก็ยังไม่ถูกจะเพิดออกจากตำแหน่งในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะทำไมจึงคิดแบบนั้นประการหนึ่งผมสังเกตอาการที่เทนฮากแสดงออกมาหลังจบเกมล่าสุดเขาคนนี้ทำหน้าบรื่นและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างมีความสุขเหมือนเดิมเรียกว่าเหมือนเป็นผู้ชนะทั้งที่ เล่นเพื่อจะไม่แพ้คู่แข่งมากกว่าเพื่อจะเล่นเพื่อชนะจริงๆแล้วการควัก1แต้มกลับมาจากวิลล่าพาร์คเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียดายหรือว่าเสียหายแต่ไม่ใช่ด้วยวิธีการเล่นที่อดีตเป็นแบบนี้โดยทางด้านของไหนๆจากการสัมภาษณ์หลังเกมเมื่อเป็นความสำคัญของตนเองแล้วประกอบกับการให้สัมภาษณ์ของเซอร์จิม แรดคลิฟกับ BBC เมื่อวันก่อนเฉพาะอย่างยิ่งประโยคที่ว่าคณะผู้บริหารชุดใหม่ของแมนยูเพิ่งทำงานร่วมกันได้ไม่กี่เดือนหรือว่าถูกควรจะใช้เป็นหน่วยสัปดาห์มากกว่าด้วยซ้ำไปประมาณว่าเป็นการด่วนตัดสินเกินไปในตอนนี้นั่นแหละครับประการหนึ่งนั้นก็คือนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงทุกคนหลังจากนั้นจะมีค่าเฉลี่ยอายุประมาณ2ปีเศษและก็ถูกปลดออกจากทางด้านของทีมทันทีแต่เปลี่ยนแล้วมันก็จะเข้าอีรอบเดิมไหมเดี๋ยวครบ2ปีก็ต้องมาเปลี่ยนกันใหม่อีกเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ไหวนะบางทีทีมงานหลังบ้านยุคปรับปรุงใหม่ยี่ห้อ Ineos เนี่ยอาจจะคิดใหม่ทำใหม่และก็ลองอดทนดูสักครั้งพางตั้งเวลาให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่เพิ่มเติมเพื่อจะให้ผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากอันยากเย็นนี้ไปให้ได้ซะก่อนต้องย้อนกลับไปก็เหมือนกับที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยได้จากด้านของมาร์ติน เอ็ดเวิร์ดหรือว่ามิเกล อาเชตาเคยได้รับจากหน่วยเหนือของอาร์เซนอลนั่นแหละครับและดูผลลัพธ์ความอดทนสิ ทีนี้ถ้าถามว่าอยู่ต่อแล้วอาการของแมนยูยังไม่กระตือรือร้นขึ้นล่ะก็ตอบว่าหากเป็นแบบนั้นจริงเดี๋ยวก็มีการพิจารณากันใหม่เองนั่นแหละครับอย่างเร็วไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้อย่างช้าคือหลังจบฤดูกาลนี้นั่นครับ นะผมแต่กันว่างานนี้นะฮะจะคงไม่ใช่วันนี้หรือว่าภายในสัปดาห์นี้ซึ่งผมก็ยินดีจะเสียฟอร์มมากหากว่าทำนายผิดในครั้งนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเอายังไงกันแน่อนาคตของเอริก เทนฮาก เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเป็นไงคอบบี้เมนูเป็นเหตุแมนยูสร้างสถิติร่วมกับทางทีมชาติอังกฤษนะโดยแมนยูสร้างสถิติไม่พึงประสงค์กับทีมชาติอังกฤษอย่างช่วยไม่ได้นะฮะหลังคอบบี้เมนูได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องประกาศถอนตัวในครั้งนี้ซึ่งเมนูกองกลางทีมแมนยูเป็นหนึ่งใน3ขุนพลทีมสิงโตน้ำเงินคราม ที่ถอนตัวออกจากเกมเนชั่นลีก2นัดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเช่นเดียวกับทางด้านของเอชรีคอนซากองหลังทีมแอสตันวิลล่าและก็มอร์แกนชิปไว้มิดฟิลด์ของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์เนื่องจากว่าทั้งหมดนั้นประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บในการลงเล่นให้กับต้นสังกัดต่อกรณีดังกล่าวแล้วส่งผลให้ทีมเมืองผู้ดีเหลือขุนพลเพียงแค่ 22 รายแต่ถึงขณะนี้ลีคาสตรีนายใหญ่คาตาทัพยังไม่ได้มีแผนในการเรียกนักเตะมาเสียบแทนที่เลยขณะเดียวกัน Daily Express เผยนะว่าหลังจากที่เมโนถอนตัวทำให้เป็นครั้งแรกในรอบ 48 ปีนับตั้งแต่ปี 1976 ที่ไม่ได้มีนักเตะในทีมแมนยู ติดทีมชาติอังกฤษเลยแม้แต่รายเดียว โดยนอกจากเมนูแล้วผีแดงก็มีดาวเตะอังกฤษอยู่ในสังกัดอีก 5 รายทั้งมาคัส แรชฟอร์ดและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในโผชุดล่าสุดในครั้งนี้ ส่วนด้านลุคชอยังคงเดี้ยงไม่เลิกขณะที่เมสันเมาส์ฟอร์มแย่และก็ขยับจนจ่อจะสอบแววจะหมดอนาคตกับทีมชาติ ส่วนจดอนซานโชที่ถูกส่งไปให้เชลซียืมตัวนั้นไม่ได้ถูกคาสรีเรียกใช้บริการในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ